ชาวไร่อ้อยยิ้มออกบ่ ขึ้นราคาน้ำตาลแล้ว ไผได้ประโยชน์ สวัสดีครับพี่น้องท่านผู้ชมที่รับชมช่องของบอซนทุกท่านนะครับ สำหรับมื้อนี้ก็มีเนื้อหาสาระมาฝากพี่น้องท่านผู้ชมอีกเช่นเคยนะครับ ก่อนจะรับชมเนื้อหาสาระ ของบอซนนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้บอซนนำนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็มีเนื้อหาสาระที่เป็นประโยชน์กับพี่น้องเกษตรกรชาวไร่อ้อยของเฮานะครับ คือการที่สนประกาศ ขึ้นราคาน้ำตาลสี่บาท ปูปรับประกาศขึ้นนะครับ ก็ถือว่าจะเป็นประโยชน์ของพี่น้องชาวไร่อ้อยอย่างแท้จริงนะครับ แต่กระทรวงพาณิชย์ ก็มาเสนอคณะรัฐมนตรี เพื่อเป็นสินค้าควบคุมกลับไปใส่ในราคาเดิมนะครับประกาศขายในราคาเก่านะครับที่ก่อนที่สอนจะประกาศขึ้นราคาสี่บาทนะครับ จึงเป็นปัญหานะครับเป็นปัญหาสำหรับพี่น้องชาวไร่อ้อย ที่เป็นปัญหาเกี่ยวกับการคำนวณราคารายได้ของพี่น้องชาวไร่อ้อยนะครับผลตอบแทนต่างๆของพี่น้องชาวไร่อ้อยนะครับซึ่งพี่น้องชาวไร่อ้อยก็มี หลายอย่าง หลายแนวนะครับพี่น้องบ่ว่าจะเป็นราคาเบื้องต้นราคาเบื้องสุดท้ายนะครับ ผลตอบแทนต่างๆของพี่น้องชาวไร่อ้อย ก็ หดหายนะครับหลังจากที่กระทรวงพาณิชย์ควบคุมราคาน้ำตาลให้กลับไปขาย ขายในราคาเดิมนะครับ หลังจากนั้นนะครับผ่านมานะครับก็หลายอาทิตย์เป็นเดือนนะครับ จึงมี คณะทำงานที่กระทรวงพาณิชย์แต่งตั้งนะครับ คณะบริหารความสมดุลอุตสาหกรรมอ้อยและน้ำตาลนะครับ ก็มีมติ ที่ เสนอครม.นะครับ เสนอนายภูมิธรรมเวชยชัย รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีกระทรวงพาณิชย์นะครับเสนอต่อครม.อนุมัติเห็นชอบให้ปรับขึ้นราคาน้ำตาลทราย หน้าโรงงานนะครับก็คือ น้ำตาลทรายขาวกิโลกรัมละยี่สิบเอ็ดบาทนะครับและน้ำตาลทรายขาวบริสุทธิ์กิโลกรัมละยี่สิบสองบาทนะครับณตอนนี้นะครับทางกระทรวงพาณิชย์ ก็จะประกาศขึ้นราคาน้ำตาลทรายสองบาทนะครับกิโลกรัมละสองบาทนะครับพี่น้องก็ถือว่าพี่น้องชาวไร่อ้อยก็พอจะ มีกำลังใจขึ้นมานิดนึงนะครับถึงบ่ได้สี่บาท คือที่ผ่านมานะครับที่สนประกาศ ก่อนหน้านั้นนะครับก็ปรับขึ้นสองบาทนะครับ การปรับขึ้นสองบาทจะเป็นประโยชน์ของ ไผนะครับพี่น้องเป็นพี่น้องชาวไร่อ้อยได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือบ่นะครับพี่น้องชาวไร่อ้อยก็ได้อย่างแน่นอนนะครับพี่น้องเพราะว่าจะมีผลต่อการคำนวณราคาอ้อย ในฤดูกาลปี สองพันห้าร้อยหกสิบหกทับหกสิบเจ็ด ที่กำลังจะเปิดหีบกันนี่นะครับแต่ในช่วงเวลาที่ผ่านมาที่ทางกระทรวงพาณิชย์ ให้กลับไปใส่ ราคาเดิมนะครับ ก่อนหน้านั้นนะครับก็คือ สิบเก้า บาท และ ยี่สิบ บาทนะครับพี่น้อง ก็มีพ่อค้าหัวใสนะครับนายทุนใหญ่ต่างๆนะครับกักตุน น้ำตาลนะครับ บ่ว่าจะเป็นร้านค้าปลีกนะครับร้านค้าส่งหรือห้างต่างๆนะครับที่มีการไปสำรวจ ของนักข่าวนะครับก็มีการที่น้ำตาลขาดตลาดนะครับในช่วงนั้นเพราะว่าเป็นการกักตุน เพราะว่าพวกนายทุนอ่านอยู่แล้วว่าทางกระทรวงพาณิชย์ต้องมีการประกาศขึ้นราคาน้ำตาลแน่นอนเลยกักตุนตรงนั้นไว้เพื่อจะนำมาระบายขายออกในช่วงที่ประกาศขึ้นราคาน้ำตาลนี่แหละคือไผได้ประโยชน์มากกว่ากันระหว่างชาวไร่และ